อย่าไปใกล้คนเขาไล่เขาอันเขาไล่แล้วอย่าไปใกล้ช้างออกมา
ครับสวัสดีนะครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลนะครับ วันนี้สาวๆมาอะไรกันเนาะนี่ สี่สาวตัวกลมนะ อ่าเชือกแรกเลยก็เก๊หมื่นนะครับผมนี่ แล้วก็สีนวลของเรา ด้านหลังก็จะเป็นน้องบัวตองนะครับผม น้องบัวตอง แล้วก็แม่ขันนะครับผมเจ้าของบ้าน สาวๆเขามาทำอะไร รวมตัวกันทำอะไร โอ้นะครับผมดู บัวตองเล่นดินใหญ่เลย ไง ได้มาเจอเพื่อนรักเป็นยังไง นี่นะครับผม ก็วันนี้นะครับ อ่าเราได้มารวมตัวกันนะครับผม อ่าเปิดไลฟ์นะครับผม อ่าคะแนนไปร่วมบุญนะครับที่บ้านคุณตาเหมานะครับวันพรุ่งนี้นะครับผม ร่วมสมทบอ่า ร่วมทำบุญนะครับผม พรุ่งนี้เราก็จะไป อ่าแห่นะครับผมร่วมงาน ที่บ้านพี่มานโพนเงินนะครับผม ดูดูดู สาวๆก็ทำอะไรกัน โอ้ยถูตัวให้กันนะครับผม <laughs> น้องก็ชอบเลย <laughs> แม่ขันกับน้องบัวตองนะครับผม เออ <laughs> ถูกี่ไข่ให้ <laughs> ขัด ขัดตัวให้น้องบัวตองนะครับผม นี่นะครับผม มีแต่หุ่นสวยๆนะครับผม <laughs> ช้างกลุ่มเรามีแต่หุ่นสวยๆนะครับบ้านของเรานะครับผม นะ แม่ขันทำอะไรอีก ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์นะครับผม ฝากกดติดตามนะครับช่องแม่น้อยพังศรีนวลของเราด้วยนะครับผมอ่า แล้วก็พรุ่งนี้นะครับ เรียนอ่าวันที่ วันที่อะไรที่ยี่สิบนะครับผม แห่งานนะครับ เป็น ถ้าเหมือนหมอลำเขาก็ว่าเปิดวงเนาะ <laughs> ตั้งแต่หยุดเข้าพรรษามายังไม่มีงานเลยนะครับผม พรุ่งนี้ก็จะเป็นงานแรกนะครับผม นี่ ที่นวลนะครับอยู่ด้านกลางนะครับผม เจ๊หมื่นอยู่เชือกแรกเลยนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็เตรียม เตรียมตัว <laughs> ตั้งกล้องนะครับผม อ่ะหันหน้าแล้ว ได้ได้ยินว่าอันนี้ก็หันหน้ากันหมดแล้ววันนี้ <laughs> หันหน้าหากล้องนะครับผม ครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ